เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะดูก่อนนะครับว่ามันคือเกมอะไรมันคือเกม Dragon Nest 2 Evolution นะครับ เกมนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากที่ผมเช็คมาแล้วเนี่ยนะทุกคนนะเออคือใน App Store เนี่ยมันบอกไว้ว่าประมาณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมันจะเปิดให้เล่นนะครับแต่ว่าคือ ก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะเปิดจริงๆหรือเปล่าหรืออาจจะมีการเลื่อนออกไปเลื่อนเข้ามาหรือว่ายังไงก็ติดตามข่าวสารทางหน้าเว็บเขาอีกทีหนึ่งแล้วกันทางหน้าแฟนเพจถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูคร่าวๆก่อนเลยว่าในตัวเกมหรือว่าในตัวที่เขาเอามาโชว์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือยอดผู้ลงทะเบียนนะครับตอนนี้อยู่ที่ โอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สองล้านสามแสนหนึ่งพันห้าสิบสองท่านนะครับก็อย่างน้อยๆนะครับผมเนี่ยเป็นหนึ่งในในสองล้านเนี่ยด้วยนะเออใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ มาร่วมลงทะเบียนด้วยนะครับคือผมอยากได้เจ้าเป็ดตัวเนี้ยกับแกะ <laughs> ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็มาลงกันได้นะครับเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงนะอ่ะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ข่าวสารนะครับตอนนี้ก็ นี่เลยครับมีร่วมลุ้นรางวัลด้วย AirPods ห้า เลยว่ะโอ้โห AirPods ห้า ผมต้องลงแล้วล่ะเผื่อผมจะได้ AirPods ห้า นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ข่าวสารเนี้ยแจ้งแล้วนะเออโอเคไปตะลุยไปในดันเจียนล่ามังกรสุดแกร่งต่อไปนะครับเล่นมันกันยกกิวปาร์ตี้ได้ทุกที่อืมอันนี้ก็น่าจะต้องจัดปาร์ตี้นะครับในการลงดันต่างๆนะครับหรือว่าลงเนสเนี่ยคือเราเราจำเป็นที่จะต้องมีปาร์ตี้ด้วยนะครับหรือว่าจะชวนกิลอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามีกิลเนี่ยใน พี ซี เนี่ยมันจะค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ว่ามันจะมี buff พิเศษด้วยนะครับนะ จากที่ผมเคยเล่นมานะแต่ว่าตัวใน mobile เนี่ยผมไม่ไม่ชัวร์เลยนะคือตัวจีนเนี่ยก็ไม่ได้ไปเล่นไอตัว นี้ก็ไม่เคยเล่นนะครับและมันเป็นแบบใหม่ไงเออแบบไอแบบเก่าที่มันเคยเปิดมาเนี่ย มันมันไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ใช่เนี่ยโอเคไปดูต่อไปสี่คลาสนะครับหลักสไตล์เรียกและสลับได้ดั่งใจ โอ้อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่ามันสามารถแบบสวิปอาชีพได้เวลาเราเล่นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะผมมองว่าเหมือนเลือกแล้วก็เลือกเลยนะครับอ่ะต่อไปก็สัมผัสการซื้อขายแบบใหม่ตลาด trading แบบอิสระใช่ไหมผมกลัวจะเป็นตลาดประมูลถ้าเป็นตลาดประมูลเนี่ยอ่าอันนี้มันก็จะมีราคากลางใช่ไหม อันเนี้ยเราต้องระวังเรื่องการซื้อขายด้วยนะบางทีของแต่ละอย่างเนี่ยราคามาเท่านี้ แล้วก็จำใจที่จะต้องขายเท่านี้กูพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่านะครับก็รอดูแล้วกันนะไอ้เจ้าตัวตลาดตรงนี้นะครับ ขอให้มันเป็นตลาดที่แบบเราสามารถตั้งราคาได้อิสระโดยไม่ถูกบังคับกดดันจากเซิร์ฟเวอร์นะ โอเคต่อไปนะครับไปในไปไหนไปกันกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็นสัตว์ขี่ด้วยนะครับ คิดว่าคิดว่านะ ต่อไปเป็นเผชิญหน้ากับเหล่ามังกร ไปด้วยกันเนี้ย ก็ฝากลงทะเบียนด้วยนะครับ ผมจะได้แกะมาขี่นะครับ อ่ะ ต่อไปนะทุกคน มันก็คืออาชีพนั่นเอง อาชีพหลักๆแล้วณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดเกมมาเนี่ย คือเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เปิดเปิดมาเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีอยู่ สี่ อาชีพนะ ก็จะเป็น Warrior Archer Cleric แล้วก็ Sorceress นะฮะ มีอยู่ สี่ อาชีพมา มีอะไรบ้าง อ่ะ เรามาดูกันที่ Warrior ก่อนละ Warrior เนี่ยจะเป็นสายกายภาพนะครับ จู่โจมระยะประชิดนะ อ่า กลุ่มเนี่ยก็คือหลักๆแล้วเนี่ย Warrior เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะเล่นเนื่องจากมันเท่นะครับ คือหลายๆอย่างเลย ทุกๆด้านเนี่ยมันค่อนข้างจะสมดุลนะครับ อ่า ใครที่ชอบเล่นก็ลองเลือกกันดู ต่อไปนะครับจะเป็น Archer Archer เนี่ยโหขวัญใจมหาชนอย่างผมเลยอะคือตัวละครเขาน่ารักนะ แล้วก็การการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นกายภาพนะครับ จู่โจมระยะไกล คือได้เปรียบไง เออเราไม่ต้องไปชนนะฮะ ให้ Warrior กับพระหรือว่า Cleric เนี่ยเข้าไปชนแทนนะครับ ส่วนผมก็ยืนยิงอยู่ท้ายๆ <laughs> อ่ะ ความสามารถของตัวนี้นะครับ จะเน้นไปทางการโจมตี แล้วก็ความคล่องตัวซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ระยะการโจมตีนะครับ คือมันจะพิ้วมากๆ ถ้าเกิดคนเล่นแบบชำนาญแล้วเนี่ยมันจะพิ้วเลยอ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นสาย Cleric นะครับ กายภาพนะครับ การโจมตีของเขาแล้วก็โจมตีระยะประชิดนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะคล้ายๆกับ Warrior พอสมควรนะ แต่ว่าจะมีความคล่องตัวที่มากกว่านะครับ คือ Warrior เนี่ยความคล่องตัวจะแกจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวตัว Cleric เนี่ยจะมากกว่านิดนึง เออไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะเลย ไม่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 โอเค ต่อไปนะครับจะเป็น Sorceress นะครับ Sorceress เนี่ยจะเป็นสายเวทจ๋าๆเลยคือเวทเลยนะ ใครที่ชอบเล่น mage หรืออะไรเนี่ยก็ตัวนี้เลยครับ โจมตีระยะไกลเหมือน Archer เลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ ระยะไกลแต่ว่า Sorceress เนี่ยจะเน้นไปทาง skill ที่แบบว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะครับอ่าจู่โจมเนี่ยจะเป็นวงกว้างพอสมควรนะเดี๋ยวดูจากกราฟนะครับ ดูจากตรงนี้เลย แล้วดู Archer นะครับ จะโจมตีค่อนข้างแคบนิดนึงนะช่องแคบนะเออแต่ว่าโจมตีโจมตีก็คือโจมตีระยะไกลพอๆกับ Sorceress อ๋ออาจจะไกลกว่าด้วยนี่ ไกลกว่านิดนึงนี่ครับนี่โอ้โหผมมองว่าถ้าเป็นผมเลือกนะ ผมก็จะเลือก Archer <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมชอบความคล่องตัวนะครับเอออะไรที่มันคล่องตัวเนี่ยมันก็อาจจะแบบเล่นง่ายไงใครที่อยากจะเล่นก็ลองมาศึกษาดูนะครับอ่ะทีนี้นะผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ทั้งสี่สายเนี่ย ตอนนี้คือมันมีอยู่แค่สี่สายถูกไหมมันยังไม่มีไอตัวหนูแว่นเข้ามา ยังไม่มีตัวหมัดตัวอะไรแล้วแต่เข้ามาเอาสี่สายอาชีพนี้ไปก่อนครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Warrior นะ Warrior เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับ มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะได้เปรียบทั้งทั้งเลือดขนแท้งอะไรพวกนี้สารพัดอะคือค่อนข้างสมดุลสอง Archer นะครับ Archer เนี่ยจะเป็นอาชีพที่มันค่อนข้างจะ มีความคล่องตัวสูงนิดนึงนะฮะต้องเล่นผิวๆเน้น skill หลบซ้ายหลบขวาปึ๊บปัดปึ๊บปัดแล้วก็ยิงนะฮะอ่ะต่อไปก็เป็น Cleric นะครับ Cleric เนี่ยจะเป็นสายที่แบบว่าค่อนข้างชนมอนได้ชนบอสได้นะครับแทงมีอ่าการ heal มีอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตัวนี้หมดเลยแล้วก็ Sorceress ก็จะเป็นเวทครับการโจมตีหมู่ แนะนำเลยว่าเวทนี่ครับแรงนะฮะอ่าก็ลองไปเลือกเล่นกันดูได้นะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dragon Nest 2 Evolution นะครับใครที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอ จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่มีคำถามสงสัย ยังไงเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาตอบนะส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ